Zalman นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ใครที่อยู่ในวงการคอมเกิน 10 ปี น่าจะคุ้นเคยกันดี เพราะว่าในยุค Intel 775 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยโอ้โห product เขาเฟื่องฟูมากเลยในประเทศไทยในฐานะ product ที่คุ้มค่าแล้วก็ประสิทธิภาพดีนะครับตอนนี้ก็กลับมาทำตลาดอีกหนึ่งครั้งนะครับยังคงเน้นความคุ้มค่าอยู่นะครับเคสตัวนี้คือ Zalman i3 Neo TG นะครับจริงๆผมเคยรีวิวตัว i3 Neo ไปแล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวนะชื่อรุ่นมันชื่อเดิมนี่อ๋อมีคำว่า TG เพิ่มเข้ามานะครับครั้งนี้ให้ Temper Glass มาแบบลืมๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาหน้าตรงนี้แล้วก็ฝาข้างนะครับที่เป็นแบบตู้กับข้าวแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็น Temper Glass เช่นเดียวกันและที่สำคัญนะครับพัดลมตัวนี้ให้พัดลม RGB มาแต่ว่าถ้าคุณเห็นเอฟเฟกต์ตรงกลางเนี่ยบอกกันเลยว่ามันดูอลังกว่าค่าตัวมาก ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันคือ TG White นะครับเพราะว่ามันมีสีขาวแล้วก็มีสีดำด้วยนะครับแล้วแต่คนชอบแต่ว่าผมว่าสีขาวตัวนี้มันเป็นเคสราคาพันกว่าบาทพันปลายๆที่มันดูดีกว่านั้นนะเพราะว่าโทนความเป็นสีขาวของเขาเนี่ยเนื้อ Temper Glass ก็จัดว่าดูดีสีขาวของฝาพลาสติกด้านหน้าก็จัดว่าเป็นโทนสีที่ทำมาแล้วดูไม่ได้ cheap แต่อย่างใดนะครับฝากระจกข้างอันนี้ก็เช่นกันนะครับขาวมาตั้งแต่กรอบนอกยัน texture ภายในเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอันเนี้ยที่บอกเป็นตู้กับข้าวเนี่ยจริงๆความใสเนี่ยมันใสกว่านี้เพราะว่าผมยังคงปิดอยู่นะครับอันนี้พอลอกกระดาษออกมาแล้วก็จะเห็นว่ามันใสเลยนะครับภายในตรงนี้ไม่ได้มีการรมดำอะไรมาแต่อย่างใดนะครับส่วนด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่าเป็น tempered glass ที่กรอบขาวเช่นกันตรงนี้เป็นกระจกใสไม่มีการรมดำทำให้เราสามารถเห็นไฟ RGB ได้อย่างชัดเจนจากพัดลม 3 ตัวตรงนี้นะครับซึ่งพัดลม 3 ตัวตรงนี้ไฟมันก็ไม่ได้สว่างทิ่มตานะเพราะฉะนั้นผมก็ว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าในขณะที่ปกติแล้วเนี่ยเคสหลายตัวมันจะรมดำมาเพื่อที่ drop แสงลงตัวนี้คือแสงมันไม่ได้สว่างทิ่มตาแต่แรกอยู่แล้วก็เลยดูดีนะครับในขณะพัดลมเนี้ยสังเกตดีๆมันจะดูแล้วเป็นยังไงเป็นสไตล์แบบมี multiverse หลายชั้นอยู่นะครับคุณมองเข้าไปโอ้โหเป็นมิติเยอะเลยนะครับเหมือนพวกเคสราคาแพงสมัยก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ให้มาดีไซน์พัดลมของตัวนี้แทนนะครับส่วนการรองรับพัดลมนะครับเขาให้มาแล้ว3ตัว120มิลลิเมตรแต่ว่าถ้าคุณจะใส่จริงเนี่ยมันใส่ได้140มิลลิเมตร3ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าเสียดายนิดนึงเพราะว่าเขาเนี่ยน่าจะให้110มาเลยนะจะได้ดูเต็มๆแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับมันยังมีโบบนล่างอยู่เล็กน้อยอย่างไรก็ตามถ้าคุณจะชิดกรอบใดกรอบหนึ่งทำได้เพราะว่ามันเป็นรูน็อตแบบสไลด์นั่นเอง และข้อควรระวังกระจกตัวนี้นิดนึงนะครับก็คือคุณอย่าไปจับมันนะเพราะว่ารอยนิ้วมือมันขึ้นได้ง่ายทันทีเลยนะครับแล้วคุณก็ต้องหมั่นเช็ดมันเพราะว่าถ้าคุณแตะนิดนึงเนี่ยมันจะดูไม่ใหม่แล้วนะครับก็โอเครักษาความสะอาดนิดนึงการถอดฝาหน้าไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรรั้งอยู่เลยนะครับส่วน dust filter ตรงนี้ไม่มีมาให้นะครับด้านหน้าแต่ว่ามันจะไปอยู่ด้านในตรงนี้แทนเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะลำบากนิดนึงอย่างเช่นเวลาคุณต้องการจะถอด dust filter เนี่ยคุณต้องเปิดฝาเคสก่อนนะครับแล้วก็เอามือเอื้อมเข้าไปลอกมันออกมานะครับแล้วก็ดึงออกจากด้านข้างแบบนี้อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะก็ไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่าฝาเคสมันเป็นตู้กับข้าวอย่างเงี้ยคือมันเปิดปิดง่ายก็เลยอาจจะเข้าถึงง่ายเพียงแค่ว่าบางทีต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าสมมติคุณติดไม่แน่นเนี่ยมันก็อาจจะมีกรณีในแบบว่าประมาณว่า dust filter เนี่ยมัน หล่นลงมาไปโดนอุปกรณ์อื่นๆในตัวเคสก็อาจจะเป็นเรื่องที่อันตรายได้นิดนึงเหมือนกัน ด้านบนนะครับจะเห็นว่าอันนี้มันก็เป็นโลหะ และก็ feeling ของโลหะเนี่ยมันก็จะดูดีกว่าเคสพันต้นๆอยู่นิดนึงนะครับก็แน่นอนว่าสู้พวก 3,000 ไม่ได้แต่ว่าถ้าคุณลองมาจับก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เคส entry level นะครับเป็นเคสที่รู้สึกว่ามาตรฐานไม่ได้ลดต้นทุนอะไรแต่อย่างใดนะครับสีขาวนี้ก็ชุบมาค่อนข้างหนานะครับแล้วก็โทนใกล้เคียงกับพลาสติกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วไม่น่าจะมีอะไรให้หงุดหงิดว่าสีโทนคนละโทนอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ dust filter เป็นแบบแม่เหล็กนะครับก็ตามเคสกลุ่มที่มันเป็นเน้น value เน้นความคุ้มค่านะครับในขณะที่พวกเคสแพงๆเนี่ยมันก็เป็นการวางลงล็อกไป อันนี้ก็อาจจะกรองได้แค่ประมาณฝุ่นหยาบๆนะครับฝุ่นละเอียดก็อาจจะกรองอะไรมากไม่ได้นะครับภายในติดตั้งพัดลมนี้จะได้ที่ 120 หรือว่า 140มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าแค่ 2 ตัวนะอันนี้ไม่สามารถใส่ 3 ตัวได้ น่าเสียดายถ้าใส่ 3 ตัวได้เนี่ยจะเหมาะเหม็งมากๆเลยกับเคสตัวนี้เพราะว่าบางทีเราอยากจะเอาหม้อน้ำ3ตอนไว้บนแต่ตัวนี้ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับได้แค่ 2 ตอนแต่ก็เป็นรูสไลด์อาจจะไม่ต้องซีเรียสมากนี้แล้วแต่คนคิดแล้วกันนะครับลงมาด้านล่างฮะตรงนี้จะเห็นว่ามีปุ่ม power ขนาดใหญ่ feeling การกดค่อนข้างดีครับเป็นแบบแก๊กๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม reset แต่ไม่ได้ทำหน้าที่ปุ่ม reset นะครับ มีโลโก้ reset อยู่แต่ว่าทาง Zalman เนี่ยเขาใส่ controller link กับปุ่มนี้มาเชื่อมมาเป็นตัว control RGB แทนนะครับ control RGB สำหรับพัดลมทั้งหมด 4 ตัวที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ตรงนี้ไฟต่างๆนะครับเราก็จะเห็นว่ามีไมโครโฟนกับหูฟัง 3.5 USB 2 แล้วก็ USB 3 2 ช่องนะ ส่วนภายในนะครับดูกันชัดๆอีกทีนึงนะครับ อันนี้เมื่อเราลอกไอ้กระดาษตรงนี้ออกไปแล้วก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยมีความใสเลยนะครับ อันนี้คือผมลอกแค่ชั้นเดียวจริงข้างในมันยังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับที่สาเหตุที่ผมไม่อยากจะลอกมากเพราะว่าเอาตรงนะถ้าใครเคยรีวิวเคสหรือประกอบคอมเนี่ยเข้าใจไฟดูดไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันเจ็บมือนะครับก็เลยขอไว้ประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าไม่มีการรมดำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอุปกรณ์บอร์ดหรือว่าการ์ดจอคุณถ้ามี RGB อาจจะต้อง drop แสงนิดนึงเพราะว่าถ้าคุณไม่ drop เนี่ยมันจะสว่างออกมาทิ่มตานะครับแต่ก็ส่วนใหญ่มันก็น่าจะ drop ได้อยู่แล้วแล้วก็พัดลมของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เน้นความสว่างอะไรมากออกแบบมาคู่กับฝาที่ไม่รมดำอยู่แล้ว มือจับนะครับก็มันจะมีที่ให้เอาเล็บแทรกเข้าไปนิดนึงนะครับก็จับง่ายเปิดง่าย แล้วก็น้ำหนักแม่เหล็กค่อนข้างดีฮะ ปิดอย่างนี้ก็ไม่ได้มีการกระแทกกระเทือนอะไรแต่อย่างใดต่อมาถ้าคุณจะถอดเนี่ยคุณก็แค่จับแล้วก็ยกมันออกนะครับยกแบบนี้เสร็จแล้วคุณก็สามารถเข้าถึงภายในได้เวลาประกอบคอมแนะนำว่าให้เอาออกนะครับเพราะว่าถ้าคุณง้างมันคาไว้เนี่ยมันอาจจะดีดไปจนมันแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถอดตอนประกอบดีกว่าภายในนะครับจะรู้สึกว่าเคสตัวนี้มันมาในโซนที่เรียกได้ว่าหน้าสั้นนิดหนึ่งนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปพัดลมด้านบนมันใส่ได้2ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่มันใส่ได้3บางตัวมันก็จะใส่ได้ยาวกว่านี้นะครับอันนี้ถ้าเป็นคนที่ประกอบคอมไม่ได้ high-end มากหมายความว่าใช้บอร์ด ATX ทั่วไปก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะตัวนี้รองรับสุดที่ ATX นะครับและการ์ดจอเนี่ยใส่ได้ยาวสุดที่ประมาณ 355มิลลิเมตรนะครับส่วน CPU cooler นะครับหรือว่าเนี่ย Sink Tower นะครับใส่ที่ประมาณ 162มิลลิเมตรนะครับก็อาจจะไม่ได้ใส่ได้ทุกตัวนะครับถ้าเป็น Sink Tower ที่มันใหญ่มากกว่ามาตรฐานเนี่ยก็ระวังนะครับเพราะบางตัวมันมี heat pipe คมๆนะถ้าคุณตะบี้ตะบันจะปิดฝาให้ได้ มันอาจจะทำให้ heat pipe กดจนฝาคุณแตกนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่า Sink Tower อย่าเกิน 160 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับจะเห็นว่าช่องจัดสายไฟอันนี้ก็ให้มาครบนะให้มาเยอะเลยแหละ แล้วก็มีการพับมานะครับ นั่นหมายความว่ามันจะไม่คมเขาใช้เหล็กพับมาอย่างนี้แล้วนะครับ ก็คือเวลาจับเนี่ยจะรู้สึกลื่นมือนะครับ ไม่มีอาการเจ็บอะไรแต่อย่างใดนะครับ อย่างไรก็ตามตรงนี้มันก็ยังคงมีความคมอยู่เล็กน้อยนะครับ ถึงแม้จะพับมาแต่รู้สึกว่าพับมาบางกว่าในจุดนี้นะครับ อื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรให้ตินะครับ ก็คือช่องอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยพัดลม 120 ยังได้อีก2ตัวนะครับ ถ้าคุณอยากจะหาพัดลมมา feed อากาศให้การ์ดจอเนี่ยก็สามารถทำได้ ในกรณีนี้ผมแนะนำว่าคุณใส่พัดลม 140 ด้านหน้า หรือว่าดันในพวกนี้ลงมาช่องด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะสามารถเป่าลมเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ feed ดูดเข้ามาตรงนี้เป่าขึ้นการ์ดจอได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่โอเคนะ เคสสมัยใหม่หลายตัวก็มีมาแบบนี้ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่จัดว่าดีเลยในเฉพาะคนที่แบบว่าพัดลมการ์ดจอเป็นแบบพัดลม 3 พัดลมตรงนี้ก็รับอากาศแบบเต็มๆนะครับ อื่นๆนะฮะก็จะเห็นว่า clearance ตรงนี้หนาพอสมควรนะครับ หมายความว่าสามารถใส่หม้อน้ำแบบ push and pull เข้าไปได้ด้วยนะครับ ก็คือพัดลมดูดหม้อน้ำและก็พัดลมเป่าออกด้านหลังได้อีก 1 อันเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าเป็นหม้อน้ำ27มิลลิเมตรอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยครับ แบบ push and pull ด้านหลังตัวเคสนะครับเหล็กแผ่นรีดเย็นทั้งหมดนี้ทำสีขาวมาค่อนข้างหนา ผมคิดว่าโดนกระแทกอะไรไม่น่าจะล่อนหรือว่าหลุดได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าจากที่ลองจับเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันก็มีคุณภาพความหนาอะไรต่างๆของสีที่มากกว่าไอ้พวกเคสราคาพันต้นๆอยู่พอสมควรนะครับ ความหนาของเหล็กเองก็เช่นกัน เวลาโยกเนี่ยมันก็ไม่ได้ยวบอะไรเหมือนพวกเคสพันต้นๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวนี้ก็เหมาะสมราคาที่พันปลายๆของเขานะครับ พัดลมตรงนี้ติดตั้งได้ 1 ตัวนะครับ 120มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ 140 ไม่ได้นะ เพราะว่าเคสความกว้างไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ด้านบนนี้จะเห็นว่ามี clearance อยู่นะ เพราะฉะนั้นก็สามารถติดตั้งหม้อน้ำด้านบนได้ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ มันได้แค่ 2 ตอนนะฮะ ดูยังไงก็ติดได้ไม่ได้นะครับ ถ้าเคสตรงนี้วัดที่ช่อง I/O นะครับ ถ้ามีหน้าผากโหนกขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็แปลว่าสามารถใส่หม้อน้ำได้ แต่ถ้ามันแบบเตี้ยๆใกล้ๆชิดๆเลย ก็จะไม่ได้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความหนาของหม้อน้ำคุณด้วยนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะได้สบายอยู่นะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นว่า expansion ก็ 7 ช่องตามมาตรฐานของบอร์ดที่มันเป็นATX ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เคส Mid Tower นะครับ Power Supply นะครับ อันนี้ต้องเข้าจากด้านหลังของตัวเคส ต้องเปิดฝาหลังอีกข้างหนึ่งนะครับ ฝาหลังเองนะครับก็สีขาวดูทำสีมาดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องความหนาเขาก็ มันก็ยังมีความป้องแป้งป้องแป้งแล้วก็ ได้เหมือนกันนะ อันนี้มันไม่ได้รู้สึกว่าหนาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็นะตามงบประมาณ 1,000 ไปปลายของเขานะครับ แล้วก็ภายในไม่ได้มีการซับเสียงอะไรมานะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าการจัดสายไฟเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันมาอย่างนี้อยู่แล้ว หรือว่ามีคนไปรีวิวก่อนหน้าผมอะไรแต่อย่างใด เพราะว่าอันนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้จัดสายไฟมาเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าถ้าคุณมีไอเนี้ย ที่มัดสายไฟเนี่ยคุณก็สามารถจัดใหม่ของคุณเองได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อ RGB ตัวนี้มันจะได้อยู่หลายโหมดนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ controller ด้านบนที่กดให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีอันนี้นะฮะก็คือหัว ARGB นะครับ คุณเอาไปเสียบต่อเข้าเมนบอร์ดของคุณนะครับ เพื่อที่จะ sync กับเมนบอร์ดของคุณก็ได้นะครับ แล้วก็การรับพลังงานรับจากหัว SATA ตรงนี้ ในขณะที่การเชื่อมต่อ RGB เนี่ยมันจะเข้าตัว controller แล้วก็ไปที่พัดลมตัวต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าคุณมี accessory เพิ่มเติมเนี่ยคุณก็สามารถเสียบต่อเข้าไปได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น universal นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ คุณเห็นไหมคำว่า reset switch เนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วไอ้ switch ด้านบนเนี่ยที่ผมบอกไปเป็นโลโก้ reset เนี่ยเดิมๆทีนะครับเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ RGB แต่ว่ามันเป็น reset switch ที่ทาง Zalman เนี่ยเขามาเพิ่ม controller ทีหลังเป็นตัว RGB ARGB ตรงนี้ ก็เลยใช้หน้าที่ของ reset switch เข้ากับตัว controller จริงๆก็ไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแบบมีบวกกับลบแค่นั้นเหมือนกันนะครับ สามารถใช้งานด้วยกันได้สำหรับเคสทั่วไปนะครับที่มันเป็นแบบมี reset switch คุณก็สามารถเอามาแปลงใช้ controller แบบนี้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งทาง Zalman เขาก็ทำมาอย่างนั้นนะครับ อื่นๆจะเห็นว่า อันนี้ที่วาง 2.5 นะครับ แล้วก็ที่วางตรงนี้ก็วาง 2.5 ได้อีกด้านบนนะครับ แล้วก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ SATA ได้อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็สบายๆเลยนะ ผมคิดว่าแบรนด์นี้ก็ออกแบบมาค่อนข้างดีส่วนฮาร์ดดิสก์เคสแล้วก็การจัดวางกดเข้าไปเนี่ย มีการล็อกที่ดี มีน้ำหนักที่ดี ดูแล้วเหมือนเคสราคาแพงนะครับ power supply นะครับ clearance ของเขานะครับ อันนี้พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถใส่สุดที่ประมาณ 210มิลลิเมตรอาจจะใส่ไอ้พวกพันวัตต์แล้วลำบากนิดนึง แต่ว่าก็ด้วยความที่ hard disk case ไม่ได้สูงมากก็เลยอาจจะทำให้พื้นที่ตรงนี้เอาเป็นพื้นที่สำหรับการจัดสายไฟได้เพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังตัวเมนบอร์ดเองมันก็มีประมาณเกือบเกือบ1นิ้ว เพราะฉะนั้นก็สามารถซุกสายไฟได้นะครับ ตรงนี้สายไฟเดิมเองมันก็ให้จำนวนมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง มัดรวมเป็นอันใหญ่สักอันหนึ่ง ส่วนถ้าใครไม่ชอบ hard disk case หรือว่าอยากจะถอดทิ้งออกไปเนี่ย เพราะว่าคุณใช้ M.2 อย่างเดียว หรือว่ามี SATA แค่อันเดียวติดบนด้านหลังตัวเคสแล้วนะครับ ขัดออกไป 4 ตัวตรงนี้สามารถเอาออกได้เลยง่ายๆ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ Zalman i3 Neo TG ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ มันก็เรียกได้ว่าไม่ใช่เคสราคาประหยัดซะทีเดียว เพราะว่างบประมาณของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,890 บาท ก็เอ็นเอียงไปทางของฝั่ง 2,000 บาทมากกว่านะครับ แต่ว่าก็ถ้าคุณมาจับมันก็ต่างกับเคสพันต้นๆนะเพราะว่าเหล็กก็ดีกว่านะครับ กระจก tempered glass ก็ดูคุณภาพดีนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างนะครับ ประมาณว่าคือถ้าใครมาจับตัวนี้ถึงแม้จะเป็นเคส Budget แต่ว่ามันไม่ใช่เคส budget ราคาถูก มันเป็นเคส budget แบบ value หรือว่าเน้นความคุ้มค่าในขณะที่โอเค ไม่ได้ลดต้นทุนอะไรมากมายนะครับ ลดต้นทุนก็อาจจะมีในส่วนของพวก dust filter อะไรอย่างนี้ที่อาจจะไม่ได้ดูแบบดีอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็นะตามกลุ่มราคาของเขาเหล็กหนากว่าพวกพันต้นๆอย่างแน่นอนนะครับ พัดลมอันนี้ก็สวยนะครับ เป็นพัดลมที่เขาเรียกว่า Infinity นะครับ ก็คือเวลาคุณมองเนี่ยมันมองเข้าไปเป็น layer หลายๆชั้น ที่สำคัญไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น Infinity ที่ในตัวมันนะครับ มันไม่ใช่สติกเกอร์แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นพัดลมที่โอเคเลยนะครับ อย่างไรก็ตามน่าเสียดายนะ มันใส่ 140 ได้ก็น่าจะให้เป็น 140 มา มันจะได้ดูเต็มกว่านี้ ถ้าคุณไปเปลี่ยนออกไปใส่ 140 แทน ก็แปลว่าพัดลม 3 ตัวนี้ มันก็จะไม่มีที่อยู่นะครับ ย้ายไปข้างบนก็ได้แค่ 2 ตัวอีก โอเค อาจจะ ย้ายไปตรงนี้ 2 แล้วก็ข้างบน1หรอแต่มันก็อาจจะเหลือว่างอีกตัวหนึ่งหาซื้อเพิ่มมาไม่ได้ ก็เป็นข้อติตรงนี้นะครับ ที่สามารถจัดวางพัดลมอะไรได้ ยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ ถ้าคุณคิดว่าโอเค ไว้แบบนี้แหละ หาพัดลมบนอีก 2 ตรงนี้อีก 2 นะครับ ก็โอเค จะดูสวยงามครบครันเลย เพราะว่าการติดตั้งหม้อน้ำเนี่ย ด้านหน้ามันก็ได้ที่ 360มิลลิเมตรด้วยนะครับ ในขณะที่ด้านบนเนี่ยจะได้ที่ 240มิลลิเมตรนะครับ โดยรวมก็ต้องลองไปดูหน้าตาตัวจริงนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากไปดู ผมก็บอกได้ว่ามันก็เหมาะสมกับราคาเขานั่นแหละ